สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ
ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตขานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาผู้พอง พักกันทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงผ่านเอ้ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนะให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ยลูกหลานผู้สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต่อ มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ไปเลย จิต ยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นติดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
หกคนนะครับ หนึ่งพี่แอน สองหนูนา สามยายฮันนี่ สี่ป้าสา ห้าป้าบุญถิน หกป้าท้ายบ้าน เจ็ดป้าคำใส แปด ยายสมร เก้าป้าดานะครับ เก้าท่านนะครับรำให้แม่คำใสนะครับขอพร โชคลาภสุขภาพดีครอบครัวปลอดภัยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับนางรำนะครับหน้าองค์ปู่ได้เลยนะครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวพ่อก็เอาผลไม้เก้าอย่างนะคะ เอาไปเลยลูก เอาได้อยู่บ่ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวให้พ่อมายก <laughs> แอดมินยกแล้วไม่ขึ้นนะคะ เอฟ ซี กลัวมันจะล้มนั่นแหละ เออ นั่นแหละไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปจัดที่นู่น อืม อืม
โยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตไตรโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ วันนี้ได้ดอกเขาเลี้ยวเบิ้งเขาไม่ยกก็ซื้อดอกเขาต้องเห็น นะมันจะเหลืองมันจะบหลอดอ่ะ
รอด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 ป้า
ขยะนี่ค่ะทีม แจ้งกันก็
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรในวเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย
นี่นะคะเป็นรำรอบเย็นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
โอ้ยน้อ มีนางรำดอกนางฟ้อน